ผู้ใหญ่วิเศษนะครับ กลับแล้วนะครับ เอาหนูมาส่ง ครับ เดี๋ยวเราต้องไปจับตัวเมื่อกี้มีปัญหานะครับ เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวไปเอามานะครับ มีปัญหา จับดูเกแล้ว กินอาหารไม่ทันไม่กินอาหารด้วยนะครับเดี๋ยว เอาไปไว้ในรังนะครับ ทางนี้เขาก็ทำ ทางนี้เราทำไป ไม่เป็นไรแล้ว อันนี้ก็เริ่มกลับแล้วนะครับ อ๋อ เป็นเพราะว่าตัวเขาสูงนะครับตัวเขาสูงแล้ว ขังไว้ในสุ่ม1 คืน นะครับ ขังมา1 คืน1 วันยังไม่ถึง1 วันนะครับแล้วก็มีฝนตกแล้วก็น่าจะกินอาหาร ไม่ทันเขาด้วยนะครับ แล้วตัวเขาสูงนะครับ เหมือนกับว่าเขา แล้วก็ขังไว้หลายตัวแต่ก็โดนเหยียบด้วยมั้งนะครับ นี่แหละดื้อ เพราะจับหลายครั้งแล้วตัวนี้บางทีก็เข้ามาในนี้ มาแย่งอาหารไก่พวกนี้ แต่นี้เมื่อกี้เห็นท่าทางเดิน ไม่ไหว นะครับ หนาวด้วย นี่ปกติมานี่จิกเขา เข้ามาจิกไก่พวกเนี้ย ทีนี้โดนไก่พวกนี้จิกคืนแล้ว เนี่ยให้เขาเก็บอาหารที่อยู่ในนี้กินเพราะว่าไก่พวกนี้ชอบเคลียร์ นี่ครับเคลียร์กระจุยกระจายแล้วก็ ไม่ค่อยกินนะครับ พวกข้าวตากข้าวอะไรนี่ก็ยังอยู่นะครับเดี๋ยวให้ไก่ตัวนั้นนะกินนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ถูกกันหรือเปล่า แต่น่าจะไม่มีปัญหา นะครับ ส่วนเป็ดก็ยังเอาลงไม่ได้สักทีเพราะว่าฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับกลัวจะมีปัญหา เมื่อกี้นึกว่ามีปัญหานะครับจะต้องเอายามาให้กินนะครับ แต่ว่าดูไม่เป็นไรแล้วนะครับเพียงแค่เขา อยู่ในสุ่ม และตัวเขาสูงนะครับ เขายืนไม่ได้เต็มที่เหมือนกับว่าเขายังไงอะ เรายืนไม่ได้เต็มที่อะ ขามันเกิดล้านะครับ เดี๋ยวให้นอนพักสักแป๊บก็หาย และอากาศเนี่ยตอนนี้ ฝนตกมาแล้วก็อากาศเริ่มหนาวมาด้วยนะครับ ผมเองต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วเนี่ย นี่ครับตกติดต่อกันหลายวันนะครับ หยุดแป๊บเดียวก็ตกมาอย่างเงี้ย แล้วเมื่อกี้ตกใจหมดนึกว่ามีปัญหาอีก เนี่ยครับ ขนาดขังไว้ในสุ่มแล้วก็ปล่อยเมื่อกี้นี่ไม่เข็ดนี่มาอีกแล้วมาแย่งอาหารเป็ดอีกแล้วนะครับ คือปัญหาคือเข้ามาแย่งอาหารเขาแล้วก็มาจิกเขา เนี่ยปล่อยไปเมื่อกี้เองครับ คือเนี่ยแสบมากสองตัวมีสีนี้สองตัวแสบมากๆ คือถ้าปล่อยไปก็ เหมือนเดิม นะครับเดี๋ยวต้องเอาสุ่มมา ไว้ในร่มนะครับ ลื่นนี่เกือบล้มเลย ให้อยู่ตรงนี้แห้งหน่อย อยู่สัก2 คืนอยู่ตรงนี้แหละ ตัวที่ทำโทษคือไม่ใช่ว่าเราไม่ให้อาหารเลยคือให้แต่ว่าจะให้หลังเขานะครับ ต้องทำโทษแบบนี้ต้องให้คนอื่นตัวอื่นกินให้ดูก่อน เราค่อยให้นะครับ คือขังเนี่ยถ้าขังอยู่นี่2 วันก็คือก็ให้อาหารเหมือนปกติแหละเหมือนกับไก่ข้างนอกนะครับคือไม่ได้ ทำร้ายอะไรเขาเพียงแค่กักบริเวณเขานะครับเพราะว่าเขาซนแล้วก็ชอบเข้ามาแย่ง ก็ปล่อยเมื่อกี้ก็เข้ามาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมครับไม่เข็ดนะครับ โอ้ฝนตกดีดี ใกล้จะเข้าช่วงหน้าหนาวแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาอาหารแล้วก็คงจะเป็นเหมือนเดิมนะครับ แฉะไปหมดจะตัดหญ้าก็ไม่สะดวกก็เหมือนเดิมแบบเมื่อเช้านะครับ ขนุนแดงสุริยาเริ่มออกอีกแล้ว เอาละครับสูตรอาหารเย็นนี้นะครับ ฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับเป็นอาทิตย์ ก็ต้องนี่เลยนะครับ พารานะครับ1 เม็ด พอดีเลยนึกได้นะครับ คือข้าวเนี่ยมันสุกมาแล้วแล้วก็ตากนะครับ แล้วมันจะดูดซับผู้ยาพวกนี้เข้าไปได้ดีตอนที่เราใส่น้ำนะครับเดี๋ยวทุบก่อน ตามไปด้วยไวตาเรสนะครับ รอให้อืดสักแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่รอไม่ทันแล้วนะครับมันก็เริ่มอืดแล้วเดี๋ยวเอาไปให้ไก่พวกนี้นะครับ ไปไปมามานี่จะมืดแล้ว นี่ลื่นตรงนี้ ข้าวหก อ่ะนี่ไปอาบน้ำก่อน นะครับก็เย็นแล้วนะครับ อ่ะส่วนฝั่งนู้น ก็โยนให้แม่ไก่ลูกไก่ นะครับได้กินด้วยนะครับเขาจะได้มีภูมิต้านทานเนาะเพราะเมื่อกี้เราแช่ข้าว กับใบตะเรศแล้วก็พาราไปด้วยก็ดีเป็นการดีนะลูกไก่ตัวเล็กๆเนี่ย นะครับ ฝนตกติดต่อกันลูกไก่ตัวเล็กอาจจะตายได้นะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วเย็นนี้ โอ้โหฝนตกยาวติดต่อกันแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ แต่บางครั้งเราเองก็ลืมนะ <laughs> เอาไปก่อนครับเย็นนี้ นี่กำนันขับ 4x4 นี่สบายมาก